สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ เป็นโครงการไทยเที่ยวไทยโดย กระทรวงการคลังและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้จะทำโครงการนี้เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ ช่วง 4 เดือนนี้นะคะก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม ปี 2563 นี้นะคะ วงเงินที่ใช้ก็ กว่า 2.2 หมื่นล้านบาท ที่จะเข้า ในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันที่ 16 มิย.นี้นะคะ ค่ะล่าสุดก็ได้ข้อสรุปว่าจะดำเนินการใน 3 แพ็กเกจ ก็จะมี แพ็กเกจแรก ก็คือแพ็กเกจกำลังใจ แพ็กเกจนี้ก็คือเพื่อตอบแทนบุคลากร แนวหน้าที่รับมือกับโควิด -19 ซึ่งก็ได้แก่พวก อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสต.กลุ่มนี้จะรวม 1.2 ล้านคน โดยเที่ยวฟรีผ่านบริษัทนำเที่ยวเป็นแพ็กเกจ2วัน1คืน ใช้งบ 2,400 ล้านบาทหรือราว 2,000 บาทต่อคน แพ็กเกจที่ 2 ก็คือแพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน แพ็กเกจนี้ รัฐบาลจะช่วยจ่ายค่าโรงแรม 40% ต่อคืน สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืน อันนี้คือแพ็กเกจที่ 2 นะคะ แพ็กเกจที่ 3 ก็คือแพ็กเกจเที่ยวปันสุข แพ็กเกจนี้ก็คือเพื่อช่วยเหลือสายการบินต้นทุนต่ำ รถเช่า โดยรัฐจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ 40% นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ก็ได้เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า ขั้นตอนในการจองรับสิทธิ์ทั้ง 3 แพ็กเกจ ก็จะเปิดให้ผู้รับสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านทางดิจิทัลนะคะโดยอยู่ระหว่างหารือทางเทคนิคว่า จะเป็นในลักษณะแอปพลิเคชันหรืออาจจะเป็น เว็บไซต์ซึ่งถ้าได้ข้อสรุปยังไงก็จะประกาศให้ทราบต่อไปนะคะ สำหรับการจองจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ก็จะมีการตั้งชื่อเดียว เพื่อสื่อให้เห็นว่าเป็นการกระตุ้น โครงการไทยเที่ยวไทย ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาชื่อที่เหมาะสม และเวลาเมื่อคลิกเข้าระบบก็จะแยกหัวข้อการจองออกมาเป็น 3 แพ็กเกจให้เลือกจองได้เช่น ถ้าหากเป็นเจ้าหน้าที่อสม.ก็จะเข้าไปเลือกรับสิทธิ์ได้แพ็กเกจที่ 1 ก็คือ แพ็กเกจกำลังใจ แต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปซึ่งมีอายุ ตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ก็จะมีสิทธิ์เลือกได้แพ็กเกจที่ 2 ก็คือเราไปเที่ยวกัน หรืออาจจะเลือกแพ็กเกจที่ 3 คือ แพ็กเกจเที่ยวปันสุข สรุปได้ว่าผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็จะเป็นเจ้าหน้าที่อสม.รพ.สต.คนไทยที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับ โครงการไทยเที่ยวไทยหรือขั้นตอนการลงทะเบียน ก็คงจะลงในคลิป ต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากนะคะ